กล่องซ้ายนะฮะ มารอบนี้เป็นคิวกล่องซ้าย H2 จะเหลือกล่องขวาสุดกล่องเดียวนะ จะเหลือกล่องขวาสุดกล่องเดียวนะครับผม
2 hours later.
เริ่มกันเลย ดูสิ4กล่องเนี่ย กี่เซนจะบอกว่า H2 หมดแล้วนะครับผม H2 หมดแล้วนะ แล้วกล่องเนี้ยของดี กล่องเนี้ยของดี มาอีโมดี้เบส ไทริสฮาริเบอร์ตัน ลาเมโล ไม่ได้เขาต้องขยับแอนแมน Premier Level นะผมเป็นเชนะ และใบลานนะ สีแดงๆทับ49นะ สีแดงๆนะครับ นี่ Premier ปะ นี่ courtside เอาอีกแล้ว rookie ครับผม courtside ทับ49โอ้ย วิกเตอร์ วิกเตอร์ วิกเตอร์เป็นบัญญามาครับผม44ทับ49 courtside เอา มาจะได้ wemby โอ้โห โอ้โห ขนลุก wemby ครับผม ผมว่าแล้วมันต้องมีสักกล่องอะที่ wemby ออก โอ้โห H2 ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ โอ้ นี่เลย โอ้โห โอ้โห มา ต่อ <laughs> ซองที่2ครับผม คือความเครียดหนึ่งอย่างของ H2 คือผมไม่รู้ผมจะหาได้อีกไหม ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกไหมนะครับ คือแบบหลังๆนี่หายากมาก คือผมชอบมากนะแต่หา คือมันขึ้น ราคามันขึ้นไปค่อนข้างแพงเลยนะเทรแจ็คสันเดวิดถ้าไม่ได้ราคาเดิมหรือใกล้ๆเดิมผมก็ไม่ค่อยอยากเอามาไง เบรนดินปาซิสกี้ พาสคาลเซียคัม ดิสโก้นะ นี่เป็นดิสโก้นะครับแปลว่ากล่องนี้น่าจะมีแค่3 run ดิสโก้ออกเป็นสกอตตี้บาน ออกเป็นสกอตตี้บานนะครับ ฟ้านะ สีฟ้าทับ99นะครับ สีฟ้าทับ99นะครับ ออกเป็นแคมรอน จอห์นสัน 13 นะครับผม 13ทับ99นะ แคมรอน จอห์นสัน เดวิน วัตเซล แซค ราวีน จิโอเมนี่ Premier Level นะครับ โอลิเวีย แม็กเซนส์ อ๋อ จิมมี่ บัตเลอร์ silver นะครับ สีขาว สีขาวทับ75
Hello there.
สีขาวทับ75 คอนคอร์ส rookie ไป ไม่ใช่ rookie นะผมทีมสีแดงนะ ตัวเดิมปะเนี่ย โอ้ เป็นเจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยสีขาวสวยนะ 31/75 นะผม 31/75 นะ สีขาวสวยมาก นี่สีขาวนะครับผม มาเลบรอนเจมส์แต่ว่าได้ run wemby ไปก็ชิวๆแล้วนะครับ ชิวๆแล้วออสตินลีฟไซออน โดเมนทัสซาโบนิสแดง โอเคโอเค4ล้าน4ล้าน แดงๆนะ 49 เช่นเดียวกัน Premier Level ดามาดีโรเซนครับผม ดามาดีโรเซนออกเป็น 17/49 นะ 17/49 นะครับผมดามาดีโรเซนนะ ครบถ้วนนะผมกล่องนี้เดี๋ยวผม recap ไป run ให้สักครู่นะครับ
One eternity later.
นี่นะ มีฮาร์เดน มีแคมรอนจอห์นสัน ดีโรเซน แล้วก็ wemby นะครับผมโหยินดีด้วยนะครับ เรียบร้อยไปกล่องนี้ ต่อไปเป็นกล่องกลางนะ ต่อไปเป็นกล่องกลางนะ อ่ะสี่ซองนะสี่ซองนะครับ โอเค เดเมียนลิลลาร์ด อันเดรแจ็กสันจูเนียร์ มิคาลบริดเจส เอดี ซิลเวอร์ เคทคันนิงแฮม และโอเค light blue นะ 99 นะทับ 99 นะ อ้าวได้เมื่อกี้ถูกแล้วขออภัยนะผม เป็นไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์นะครับ 74/99 นะไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ครับ จอร์แดนฮอว์กิน เจเลนบราวน์เดวินบุ๊กเกอร์ นิกสมิธจูเนียร์ courtside ครับผมเป็นสตีเฟนเคอร์รี่ อันนี้น่าจะเดี๋ยวนะ น้ำเงินวะเดี๋ยวนะ แต่ว่าสีเหมือนไอ้สีขาวเลย นี่ไง ทีมสีฟ้า courtside สีขาวครับผม มาเหมือนตอนใบไครี่เลย แต่รอบนี้ไม่เหมือนนะ รอบนี้เป็น rookie นะ ทีมสีฟ้า rookie ไลบลี่ไป ไลบลี่ไป โอ้ยผิดตัว ดัลลัสแล้วนะผมโอลิเวียแม็กเซนส์นะครับ 13/75 นะ 13/75 นะครับผม แต่ออกเป็น courtside white disco นะครับผม โจเอลเอมบีด ทาริสแม็กซี่ แคมรอนจอห์นสันจามาลเมเร่ silver ครับผม แคมรอนโทมัสเอ้ย แคมรอนโทมัสนี้จะบอกว่าช่วงหลังๆมานี่ทำแต้มดีมากนะ เออทำแต้มดีมากนะทีมไหน รู้สึกเหมือนสัญญาจะยังไม่ลงตัวกับบรุกลินเนตด้วยนะครับ ทีมไหนสนใจนะ รีบคว้าตัวด่วน ปีหน้าอาจจะ free agent อู้ออกดิสโก้นะ แปลว่าซองนี้ไม่ run ซองนี้ไม่ run เป็นไทริสแม็กซี่ครับผมดิสโก้ ไทริสแม็กซี่นะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆใช่ปะ ทำไมเหมือนเห็นสีดิสโก้อีกใบสกูตเฮนเดอร์สันเชดโฮมแกลนบิลาคูลิบาลี จอร์แดนคลาร์กสันเอ๊ะทำไมเหมือนผมเห็น Fast Break อีกใบสีดิสโก้อ่ะดิสโก้ธรรมดานะ ชัดเลย โอ้กล่องนี้2 run ใจร้ายมากกล่องนี้2 run นะครับ ดิสโก้ Premier Level ออกเป็นเควินดูแรนนะครับผม เควินดูแรนนะ ดิสโก้ ครบถ้วนหูกล่องนี้